อนาคตนะฮะชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมัน มันเป็นการตัดอนาคตตัดรายได้ตัดอาชีพ ชื่อเสียงทุกอย่างพังทลายหมด ส่วนในที่ ถูกหรือผิด จะยกฟ้องหรือถูกดำเนินคดีต่อไปอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ณปัจจุบันเนี่ยชีวิตมัน พังทลายไปแล้วครับพี่ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพี่เสรีพิศุทธ์เตมียเวท แล้วก็ทีมงานของพี่ทุกคนเป็นอย่างสูงครับ ที่ได้กรุณา แถลงข่าวที่สภาเมื่อสักครู่เพิ่งเงินผมได้ดูนะผมได้ดูไลฟ์ ได้ดูถ่ายทอด แล้วพี่ก็ได้ช่วยกรุณาเคลียร์ศักดิ์ศรี และชื่อเสียงของผม ได้ในบางส่วนในฐานะผู้ถูกกล่าวหา ละเมิด ประพฤติผิดคดีอาญาแผ่นดิน อะไรทำนองนั้นนะครับผมเองก็ยังไม่เคลียร์ว่าสิ่งที่ผมถูกกล่าวหานั้น มันมาได้ยังไง แต่ <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณพี่อีกครั้งนะ อยากจะบอกให้พี่ทราบถึงความรู้สึกของผมตอนนี้นะครับคือสิ่งที่ผมโดนเนี่ย มันหนักหนาสาหัส ขนาดที่ ยังไงเดีย อนาคตนะฮะชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมัน มันเป็นการตัดอนาคตตัดรายได้ตัดอาชีพ ชื่อเสียงทุกอย่างพังทลายหมด ส่วนในที่ ถูกหรือผิด จะยกฟ้องหรือถูกดำเนินคดีต่อไปอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ณปัจจุบันเนี่ยชีวิตมัน พังทลายไปแล้วครับพี่ ใครไม่ไม่โดนกับตัวไม่ทราบหรอก ผมบอกได้เลย คิดดูสิเพื่อนผมอ่ะ มีตั้งหลายคนอยู่ฝั่งรัฐบาล ไม่มีสักคนเลยครับพี่ที่โทรมาให้กำลังใจหรือแม้กระทั่ง นะส่ง ไลน์ ส่ง อะไร inbox มาบอกเออเป็นยังไงบ้างวะไอ้เกลอ เป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับทุกคนเนี่ยพอรู้ว่า โดนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ไม่สนใจเลย ทิ้งเลย แต่พี่เนี่ย ผมต้องขอชื่นชมนะฮะในฐานะที่พี่เป็นผู้แทนราษฎร ผมกับพี่เนี่ยเคยเจอกันแค่ครั้งเดียวถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่นะ ก็ครั้งที่พี่เปิดตัวพรรคแล้วก็ทางทีมงานของพี่เนี่ยทาบทามผมก็พูดง่ายๆจ้างนะฮะจ้างผมไปเป็นโฆษก ในงานวันเปิดตัวที่ก็หลายปีละ สองสาม ปีแล้วใช่ไหมฮะ ที่ Central Westgate นะถ้าผมจำไม่ผิด เออ ผมตื้นตันใจจริงๆพี่ผม เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมรู้สึกว่า <coughs> นี่แหละ เงินภาษีของเรานี่แหละ ควรจะทำงานให้เราอย่างนี้ เจรจาชี้แจงกับประชาชนให้ฟัง รู้เรื่องมีเหตุผลแบบนี้ โอ้วันนี้ผมดีใจมากพี่ ถึงแม้ผมยังจะไม่พ้น จากนะฮะ ปากเหี่ยวปากกายังไม่พ้นจากปากเหวแต่ก็รู้สึก อุ่นใจขึ้น ที่มีผู้แทนราษฎรอย่างพี่ อีกครั้งครับ ขอกราบขอบพระคุณ พี่เสรีพิศุทธ์ น้องเป้แล้วก็ทีมงานทุกคน แล้วก็ เพื่อนๆอีกหลายคนที่ผมไม่รู้จัก แต่เข้าใจในตัวผม แล้วก็ให้กำลังใจผม ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้ง โทรมาหาและหรือทั้งที่เอาใจช่วยเงียบๆอยู่ที่บ้านกราบขอบพระคุณครับ และหวังว่าเราคงจะได้เจอกัน <laughs> สวัสดีครับ